เหมาะสำหรับผิวแห้งจนถึงแห้งมากเขาช่วยเรื่องของขนคุดได้ด้วย ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ให้นมบุตรอยู่ก็สามารถใช้ได้ เขาให้ความชุ่มชื้นยาวนานกว่าครีมที่มีแค่เซรามายถึง สาม เท่าเลย ไม่เคยตั้งใจดูแลผิวตัวมากขนาดนี้มาก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะ คุณแม่ขอมาแชร์ไอเทมดูแลผิวตัวช่วงนี้เลยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยตั้งใจดูแลผิวตัวมากขนาดนี้มาก่อน <laughs> เพราะตั้งแต่ท้องเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเราก็มีความกังวลนิดนึงอะเนาะว่าเราเป็นคนแบบว่ารักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมีผิวที่แบบดูสวยดูสุขภาพดีนะคะ แล้วตั้งแต่ท้องมาก็คือทุกคนชื่นชมเลยว่าผิวท้องสวยผิวตัวสวยคือผิวดูแบบชุ่มชื้นฉ่ำสุขภาพดีมากๆ วันนี้แม่ก็เลยจะมาแชร์ไอเทมนะคะว่าใช้อะไรยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ ก็หยิบ shower oil มาใช้บ่อยมากๆเลยนะ ตัวนี้รีวิวบ่อยมากก็คือ พี เอส ไฟว์ Shower Oil จาก Eucerin นะคะอาบแล้วผิวชุ่มชื้นเลยทันทีแล้วรู้สึกได้ว่าชอบ finish หลังจากที่เราล้างเสร็จอะคือมันไม่ได้แห้งตึง แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เหนียวหรือว่าเหนอะหนะ oil เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าผิวแห้งมากนะคะ ก็เลยจับคู่กับตัวนี้ไปเลยค่ะ Eucerin Urea Repair Plus นะคะ ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ผิวชุ่มชื้นยันเช้าเลย สูตรยูเรียนะคะ สูตรนี้เนี่ยดังมากๆเลย คือถ้าเพื่อนๆไปอ่านรีวิวเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับผิวแห้งจนถึงแห้งมากนะคะ ให้ผิวชุ่มชื้นสุขภาพดี และที่สำคัญเขาช่วยเรื่องของขนคุดได้ด้วย ใครที่มีขนคุดนะคะ จัดสูตรนี้ไปลองเลย ส่วนตัวพีนะคะ ใช้แล้วไม่แพ้ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ให้นมบุตรอยู่ก็สามารถใช้ได้ ก็คือชอบมากๆค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะเขามีเอกสิทธิ์นวัตกรรมยูเรีย plus Gold Standard ค่ะ มีทั้งยูเรียความเข้มข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี เอ็น เอ็ม เอฟ อีก เจ็ด ชนิดเลย รวมถึงมีเซรามายเสริมปราการผิวให้แข็งแรงขึ้น ล็อกความชุ่มชื้น และกลูโคกลีเซอรอลนะคะ ช่วยกระจายความชุ่มชื้นให้ยาวนานขึ้นค่ะ ผิวที่แห้งๆนะคะ ก็จะกลับมาชุ่มชื้นฉ่ำนุ่มค่ะ ที่สำคัญคือชุ่มชื้นยาวนานขึ้นด้วย และทางแบรนด์นะคะ ก็เคลมอีกว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้ความชุ่มชื้นยาวนานกว่าครีมที่มีแค่เซรามายถึง สาม เท่าเลย แนะนำเลยนะคะว่าใช้คู่กับ Eucerin พี เอส ไฟว์ Shower Oil ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Eucerin Urea Repair Plus ได้เลยค่ะ เนื้อของเขาจะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ เวลาทาไปปุ๊บเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเคลือบผิว พี่แนะนำให้ทาตอนที่ผิวเพิ่งหมาดๆเช็ดตัวเสร็จเลยก็จะเกลี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็ซึมไวขึ้นค่ะ พอซึมแล้วนะคะเขาก็จะไม่ได้แห้งไปเลยนะคะ จะเหมือนฟิล์มบางๆที่เคลือบผิวไว้ไม่เหนอะหนะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นยาวๆไปเลยค่ะ โปรโมชั่นแบบคุ้มๆนะคะ เพียงแค่ซื้อ Eucerin Urea Repair Plus นะคะ คู่กับ พี เอส ไฟว์ Shower Oil ลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยสิบสี่ บาทนะคะ ถ้าใครที่ผิวแห้งมากๆ ใช้ตัวไหนก็เอาไม่อยู่นะคะ แนะนำคู่นี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Boots หรือว่าร้านขายยาชั้นนำเลยนะคะ รวมถึงสามารถซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของ Eucerin รวมถึงใน Shopee แล้วก็ Lazada Official Store ด้วยค่ะ คู่หูบำรุงผิวคุณแม่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย